มันมีความพยายามในความสัมพันธ์กันนะคะ ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะพยายามปิดกั้น ไม่ติดต่อ ไม่พูด ไม่คุยนะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามอยู่นะคะ ที่จะกลับมานะ เห็นไหมมันมีไพ่ Ten of Wands เกิดขึ้นนะคะ อย่างที่บอกนะคะ มีไพ่ Eight of Wands ด้วยนะคะ คือพยายามติดต่อมานั่นเองนะคะ หรือไม่อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ พูดคุยพูดจากันอยู่นั่นเองนะ แล้วก็มีไพ่ Page of Swords นะคะ คนคนหนึ่งนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะค่อนข้างเอาแต่ใจนะ ฟังเหตุผลกันบ้างสินะคะ อย่าเอาแต่ใจตัวเองให้มากอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะ สถานการณ์มันก็เลยนะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะต้องประคับประคองความรู้สึกเป็นอย่างมาก เพราะว่าถึงแม้ว่าเขาอยากได้ความชัดเจนนะ แค่ไหนก็ตามนะคะ แต่คนคนนี้ก็ยังรู้สึกรักอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นั่นเองนะคะ มันก็เลยยังตัดใจไม่ลงนะคะ ยังมีความรู้สึกว่ามีความหวังอยู่ลึกๆในจิตใต้สำนึกของเขายังรู้สึกมีความหวังอยู่ เห็นไหมคะ ติดการมีไพ่เดอะซันเกิดขึ้นด้วย เขาหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะได้กลับมาเริ่มต้นความรักกับคนที่เขารัก ได้อย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ มีความรู้สึกผูกพันกันมากนะคะ คนรู้สึกหวนคิดถึงความหลังครั้งเก่าที่เคยดีต่อกัน เคยมีความรักที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะ สิ่งนี้แหละที่ทำให้ผู้คนทั้งคู่ยังไปจากกันไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเคยมีประเด็นเลิกรากันไปแล้ว แต่สถานการณ์มันเหมือนกับว่ามันยังคงต้องไปต่อนั่นเอง มี The Chariot เกิดขึ้น ไปต่อในที่นี้นะคะ ก็เป็นสถานการณ์ที่ยัง ไม่สามารถที่จะลงเอยกันแบบลงตัวได้นะคะ เพราะว่าไพ่สรุปมี The Hangman มี Five of Cups นะคะ หมายความว่าสถานการณ์ความรักที่มันยังไม่สามารถเปลี่ยนสถานภาพให้เป็นความชัดเจนได้นะคะ สถานภาพระหว่างคุณกับเขานะคะ เหมือนกับมันมีช่วงเวลาของการปลงแล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็ไพ่มาบอกว่ากว่าที่คุณทั้งคู่จะสามารถสมหวังเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะคะ คงต้องใช้ระยะเวลานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่เป็นเนื้อคู่กันนะคะไพ่ใบนี้ The Hangman มาบอกว่าคุณต้องใช้เวลาในการฝ่าฟันอุปสรรคค่อนข้างนานนะสักระยะหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณใจเย็นๆรอคอยนะคะ ถ้าเกิดคุณทั้งคู่เป็นเนื้อคู่ซึ่งกันและกัน เป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกันนะคะ วันเวลาผ่านไปนะคะ ไม่ว่าจะเนิ่นนานสักแค่ไหนก็ตามนะคะ มันก็จะยังคงใช่นะ สักวันหนึ่งเขากับคุณก็ต้องได้กลับมาลงเอยซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่นะคะ ไพ่ The Hangman ก็จะหมายความว่าคุณทั้งคู่ก็จะสามารถนะปล่อยมือออกจากกันได้โดยที่ไม่เจ็บปวดนั่นเองนะคะ แต่ในช่วงระยะเวลานี้เหมือนกับว่าคุณนะ ทั้งคุณกับเขาอะก็ จะมีโลกของตัวเองอยู่นะคะ ช่วงเวลานี้เดือนนี้นะคะ เหมือนกับคุณนะ จะมีความสุขกับครอบครัวของคุณกับเพื่อนฝูงคุณนะคะ กับองค์กรของคุณนะคะ เพราะว่ามันเป็น Five of Cups แล้วก็ The Hangman มาประกอบนะคะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะ ในช่วงเวลานี้เดือนนี้นะ มันยังอยู่ในช่วงของการพักยกนะคะ พักยกกันก่อนนะคะ หยุดทะเลาะกันไปก่อน ความรักความสัมพันธ์มันจะยังไม่คืบหน้าอะไรมากในเดือนนี้นะคะ แต่ก็จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมากมายแล้วนะคะ